สวัสดีครับ ผมภวัต ธรรมภูษิตครับ ครับสาเหตุที่ผมมาทำสวนลำไยสมัยก่อนก็ทำงานบริษัทอยู่ ของ TTNT แล้วก็มาตรวจงานในพื้นที่ ผู้รับเหมาก็ชวนมาดูในพื้นที่นี่นะครับ มาชวนดูเราก็เห็นว่าพื้นที่มันดีแล้วก็มันเป็นเส้นทาง AEC เราก็คิดว่าเอ๊ะไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้ก็เลยมาซื้อไว้เสร็จก็ไม่รู้จะทำไงก็เลย ลงลำไยนี่แหละ เพราะว่า ตั้งแต่เราไปตรวจงานที่ลำพูนเนี่ยลำพูนจะออกที่หลังตาก คิดว่าปลูกที่ตากเนี่ย มันน่าจะได้ราคาดี ก็เลยมาทำสวนลำไยที่ตากเนี่ยนะฮะ ครับ วิธีปลูกลำไยของผมเนี่ยผมปลูก 12 เมตร ซึ่งผมก็วางแผนไว้ว่าถ้าผมปลูก 12 เมตรเนี่ยผมจะเอารถสามารถเข้ามาทำ มาช่วยลดแรงงานของผมได้ เช่นพ่นยาหรือว่าใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยผมจะใช้รถไถ ในการช่วย ในการเพิ่มผลผลิต ก็เลยปลูก 12 เมตร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราไปตรวจงานทางเหนือเนี่ยเราเคยเห็นต้นลำไยใหญ่ๆเนี่ยเราก็วัดก้าวเอา รัศมีทรงพุ่มมันเนี่ยมัน 12 เมตรมันถึงจะพอดี มันใหญ่พอดีทรงพุ่ม ก็เลยเป็นที่ตั้งต้นว่าเรามาปลูก 12 เมตร บวกกับไอ้ที่เราจะต้องใช้เครื่องมือในการมาช่วย เช่นรถพ่นยาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยไม่ต้องใช้คนเราก็ใช้รถ ก็เป็นที่มาฮะ ก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราทำอยู่ในสวนเนี่ยเพื่อให้ผลผลิตลำไยได้ดีก็คือ การเลี้ยงผึ้งโพรงไทย ซึ่งผึ้งโพรงไทยเป็นผึ้งที่ มีความอึดต่อโรคและแมลงที่รบกวนพวกตัวหมัดตัวอะไรที่รบกวนเขานะฮะแล้วเราก็ไม่ต้องหาอาหารให้เขากินหากินเก่ง ดุ ครับ ก็ทำลำไยนี่ก็จะมีปัญหาสมัยก่อนก็จะมีปัญหาเรื่อง แรงงาน แล้วก็ เรื่องราคานะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยบางทีก็จะไปชนกับทางเหนือ บางทีก็จะมาชนกับทางจังหวัดจันทร์ ทางผมก็จะหนี ถ้าจันทร์ทำเดือนไหน เก็บเดือนไหนเราก็พยายามจะนับเดือนทำ แบ่งแปลงเราเนี่ยนะออกเป็น2ส่วน3ส่วน หรือเรามีหลายแปลงเราก็ทยอยทำทีละแปลงเราไม่ทำหมดทั้งแปลง เราก็จะได้ราคาดี แล้วก็เรื่องการ ขาดแคลนแรงงานเราก็จะไม่มีปัญหา เนื่องจากว่าพอเราแบ่งแปลงปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาแรงงานในพื้นที่ ซึ่งมีจำนวนไม่เท่าไหร่เราก็เรียกมาทำให้เราได้ แต่ถ้าเราทำทั้งแปลงเนี่ยแรงงานเราจะขาดแคลนเพราะว่าทางจันทร์เขาก็เขมรก็ไม่ขึ้นมาเก็บให้เรา เพราะเขาจะเก็บทางจันทร์ทางเหนือเขาก็ไม่ลงมาเก็บให้เรา เพราะว่าเขาก็เก็บทางเหนือเขา วิกฤตการณ์การทำลำไยที่น่ากลัวก็คือช่วงเป็นโควิด ซึ่งช่วงโควิดเนี่ย ผมเจอปีแรกก็เหลือโลละ8 บาท ซึ่งเป็นวิกฤตการณ์ขาดทุนอย่างรุนแรง หลังจากนั้นผมก็จะมาเปลี่ยนวิธีการโดย จากแปลงใหญ่1แปลงเนี่ยจะมาซอยเป็น3แปลง แล้วก็มากำหนดวันเก็บ เพราะลำไยเนี่ยมันกำหนดวันเก็บกำหนดวันลาดได้ จะออกหน้าไหนฤดูไหนได้ทั้งหมด เราก็กำหนด เป็นช่วงเก็บ เพราะว่าผมก็ทำได้3ช่วงทั้งปี ก็ หลุดพ้นวิกฤตการณ์ตัวนี้มาได้ จากโลละ8 บาทก็ขึ้นมาเป็นกิโลละ20 บาท22 บาท18 บาท แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปส่ง ลาว ประเทศลาว ส่งอีสาน เริ่มทำตะกร้าหูเหล็กจากตะกร้าขาว ซึ่งส่งจีนเนี่ยใช้เฉพาะเบอร์1เบอร์2พอเราส่งลาวเราก็ใช้เบอร์1 2 3ซึ่งเราได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้เงินมากขึ้นด้วย ปัญหาของลำไยก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับคือลมพายุหรือลมฝนที่เข้ามาในช่วงฤดูมรสุมเนี่ย ต้นที่สูงเกินหรือใหญ่แล้วก็ ถ้าติดลูกเยอะๆเนี่ยลมพัดแรงๆหรืออะไรมรสุมมาแรงๆเนี่ยก็จะมีการโค่นทั้งต้นเลย หรือฉีกผ่าครึ่ง ปัจจุบันนี้ก็มีบางแปลงที่เราปลูกเนี่ยเราจะใช้3ต้น หันหน้าเข้าหากัน ใช้ประสานอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าปลูกตรงๆอย่างนี้3ต้นก็จะแยกออกจากกัน เวลาปลูกต้องหันหัวเข้าหากัน3ต้น แล้วทรงพุ่มมันก็จะเป็นทรงพุ่มเหมือนกับ1ต้นนี่แหละฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำตั้งแต่ต้นเล็ก ยัน 4-5 ปียัน 6-7 ปีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ออกผลผลิตเราไม่ต้องใช้ไม้ค้ำมันก็อยู่มันได้ แต่ถ้ามีผลผลิตเราก็ต้องช่วยค้ำผลผลิตค้ำช่อหน่อย ครับอันนี้จะช่วยเสริมแล้วก็เวลาออกลูก มันจะมีรากถึง3รากเนี่ยเวลาเร่งลูกให้โตเนี่ยมันก็จะได้ผลผลิตที่โตดีดีกว่ารากเดียว ครับ พืชสวนที่เราทำในสวนเราก็มีลำไย มีมะปรางมะยงชิด มังคุด แล้วก็ ที่ทำเสริมจากเวลาที่เราว่างแล้วเนี่ยเราก็มาเสริมเป็นเสาวรส แล้วก็ปัจจุบัน เราก็จะมาเสริมอีกเป็นพวกปลูกเมลอนแต่ปลูกเมลอนนี่เราจะจับกลุ่มมันทำเพื่อ แรงงานในพื้นที่เป็นคนเฒ่าคนแก่จะได้มีงานทำและในอนาคตเนี่ยก็จะมีปลูกฝรั่งแล้วก็จะมี อะโวคาโดนะแล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งนะฮะก็คือ แปลงเรียนรู้สมุนไพรซึ่งแปลงสมุนไพรนี่เราก็จะได้ผลประโยชน์ต่อยอดออกมาก็คือมาทำเครื่องสำอางผลิตเครื่องสำอาง ครับนอกจากทำสวนแล้วก็ มีการไปช่วยทางหน่วยงานเกษตรอำเภอวังเจ้าเป็นวิทยากรในการไปแนะนำให้เกษตรกร ลดต้นทุนในการทำแคลเซียมโบรอน ซึ่งบางคนก็ยังไม่รู้จักเลยว่าแคลเซียมโบรอนคืออะไรใช้แล้วประโยชน์อะไรมั่งบางคนทำลำไยมาเป็น10 ปีไม่เคยฉีดแคลเซียมโบรอนแล้วซึ่งมันทำให้ผลผลิตเสีย คือผลแตกเวลาฝนตกร้อนจัดเย็นจัดผลจะแตกถ้าไม่ฉีดตัวนี้ไปก็เลยมีการแนะนำแล้วก็สอนขั้นตอนการทำอย่างละเอียด ให้กับเกษตรกรเพราะว่ามันลดต้นทุนจากขวดละ250ที่เกษตรกรซื้อในท้องตลาดเราใช้ต้นทุนในการผลิตตัวนี้ แค่20 บาท ซึ่งจะประหยัดไปเยอะครับ ก็จะมีการ ให้เกษตรกรเข้ามาดูในแปลง มาดูการทำแปลงว่าแปลงต้องสะอาด เพื่อที่ว่าจะทำ GAP หรือทำแก็บ ได้ผ่านแล้วก็มีขั้นตอนการเก็บวัสดุอุปกรณ์การเก็บปุ๋ยการเก็บยา ถึงยังไม่ได้มาตรฐานแต่ก็สมควรจะต้องมีห้องเก็บไว้ในลักษณะอย่างนี้ การตัดแต่งกิ่งของเราก็เราจะตัดแต่งกิ่งลงมาแล้วเราก็จะเอามีดซอยให้เป็นเล็กๆเล็กๆลงมาหน่อยย่อยให้มันหน่อยแล้วก็จะเอากองไว้ที่พื้น ซึ่งจะช่วยปกปิดแดดแล้วก็เก็บความชื้นไว้ในดินเวลารดน้ำเนี่ยมันจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ ถ้าไม่มีเศษใบไม้ใบหญ้าปิดเนี่ย รดเนี่ย2 วันมันก็จะแห้งแต่ถ้ามีปิดเนี่ยจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์มันก็จะเป็นการลดต้นทุนเราด้วยเราก็เลยจะปิดแล้วก็ช่วงหน้าฝนเราเอา EM มาฉีด แล้วก็ไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดมันก็จะช่วยย่อยสลายซากพวกนี้มันก็ทำให้เป็น เศษปุ๋ยเศษวัสดุมันก็ได้เป็นปุ๋ยขึ้นมาครับ ส่วนปุ๋ยที่เราใช้ เราก็ผมจะเน้นทางเป็นปุ๋ย หมักเป็นปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวซึ่งทางผมเป็นการหมักเอง หมักก็โดยการเอาขี้วัวขี้ไก่ มาโรยเสร็จก็จะเอา EM ละลายกับน้ำ แล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็มีเชื้อพอดอหนึ่ง ใส่เข้าไปฉีดลงไปในกองปุ๋ยแล้วก็ใช้รถไถวิ่งกบ เกลี่ยให้เท่ากันแล้วก็ใช้ผ้าใบปิดอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนนะฮะมันก็จะใช้ได้การตัดแต่งทรงพุ่มของเราสมัยก่อนก็จะตัดแต่งทั้งทรงพุ่มใหญ่ๆเลยครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยหาคนเก็บยาก แล้วก็ มัน สูงเกิน อันตรายในการที่จะเก็บเราก็จะมีการตัดยอด ทอนลงมาให้เหลือครึ่งต้น หลังจากนั้นก็จะมีพวกชาวบ้านมาเก็บกิ่งไม้กิ่งใหญ่ๆเนี่ยเอาไปทำฟืนเราก็ให้เก็บไปเผาถ่านทำฟืนกัน ส่วนกิ่งเล็กๆนี่ก็ให้ชาวบ้านตัดซอยย่อยเหมือนที่เราแต่งกิ่งเนี่ยนะฮะเอาไว้ที่โคนต้นเพื่อทำเป็นปุ๋ยนี้ต่อไปครับถ้าจะมาคุยถึงโรคพืชของลำไยลำไยที่มีโรคที่น่ากลัวก็คือ โรครากเน่าโคนเน่าเพราะว่าถ้าแพร่ไปแล้วเนี่ยปลูกมา ต้นละเป็น10 ปีเนี่ยก็ยืนต้นตายเยอะมากถ้าจะเราก็เลยใช้ไตรโคเดอร์มาละลายน้ำปล่อยตามน้ำตามหัวสปริงเกอร์ ตามโคนนะฮะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือหน้าฝนเนี่ย ก็จะเอาไปซื้อลำละเอียด แล้วก็เอาผงไตรโคเดอร์มาที่เราเพาะเนี่ยผสมกับลำละเอียดโรยตามโคนฝนตกชื้นๆแฉะๆอันนี้มันก็จะได้ผลเป็น 100% เลยครับผม
เทคนิคสำคัญในการทำสวนลำไยของพี่ภวัตคือ ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ โดยทุกส่วนของลำไยสามารถสร้างรายได้ได้ไม่ว่าจะเป็นผลลำไยสด ถ่านไม้จากกิ่งลำไย ปุ๋ยหมักจากเศษใบลำไย และผลิตภัณฑ์เวชสำอางจากเมล็ดลำไย